คุณผู้ชมคะนับเวลาดูดีๆ2 สัปดาห์เต็มแล้วนะคะกับการหลบหนีของผู้ต้องขังก็คือนายชวลิตทองด้วงหรือว่าเสี่ยแป้งนาโหนดค่ะล่าสุดตำรวจพบเบาะแสเพิ่มเป็นรถเก๋งสีดำที่ปรากฏในภาพกล้องวงจรปิดนะคะแล้วก็เป็นรถ1 ใน 3 คันที่พาผู้ต้องขังคนนี้หลบหนีออกจากพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะล่าสุดพบว่ารถจอดทิ้งไว้ที่บ้านร้างหลังหนึ่งในพื้นที่จังหวัดพัทลุง ชุดพิสูจน์หลักฐานตำรวจภูธรพัทลุงเข้าตรวจสอบรถเก๋ง Honda Civic สีดำซึ่งเป็นรถยนต์1 ใน 3 คันที่ปรากฏในภาพกล้องวงจรปิดที่ผู้ต้องหาหลายคนใช้ในการช่วยเหลือพานายชวลิตทองด้วงหรือว่าเสี่ยแป้งหลบหนีจากโรงพยาบาลมหาราชจังหวัดนครศรีธรรมราชรถคันนี้ถูกจอดทิ้งไว้ใต้ถุนบ้านร้างแบบไม้ยกสูงในพื้นที่หมู่ 13 ตำบลตำนานอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง นางปราณีฤทธิวงศ์เจ้าของบ้านบอกนะคะว่าบ้านหลังนี้ไม่มีคนอยู่ค่ะนานๆถึงจะมีคนเข้ามาครั้งหนึ่งส่วนบริเวณบ้านก็จะมีญาติๆเอาวัวมาเลี้ยงล่าสุดญาติเห็นรถจอดอยู่ด้วยความสงสัยจึงเปิดดูเห็นว่าเป็นรถเก๋งและคาดว่าน่าจะเป็นคันเดียวกับที่เห็นในข่าวของเสี่ยแป้งจึงโทรศัพท์แจ้งให้เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบ
แต่มันตรงใจมันก็น่าจะมัน ฉันเลยฉันไปเล่นนายกนายกไปได้มันปิดบังมันมีความผิด ใช่ค่ะ แต่งานนี้กระตู้เลยคืนเมื่อกี้กูเลยว่าไว้เจ้านี่ แต่มันขี้กลาดในตัวบอกอยู่ กลัว มันว่ามันเดี๋ยวไม่ปลอดภัย ซึ่งก็ว่าก็รับรองเอง เพราะเราก็ไม่ใจยันด้วยนะ คือรถมาจอดบ้านเราเรามีความผิดกันนะแต่เราเองเลย
กี่ปีแล้วบ้านที่ทิ้งร้าง
โอ้ตีงั้นราชทิพย์รอบผีแล้วนี่
จากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่นะครับพบว่ารถคันนี้มีผ้ายางคลุมไว้ครับแล้วก็ปิดป้ายทะเบียนเลข4กไก่ดเด็ก7839กทมครับซึ่งเป็นแผ่นป้ายทะเบียนปลอมปรากฏผู้ครอบครองรถก็คือนายชูเกียรติชุติโยอายุ49ปีเป็นชาวอำเภอเมืองสงขลานะครับพอไปตรวจค้นภายในรถไม่เจอหลักฐานหรือว่าเอกสารใดๆครับเจ้าหน้าที่ได้เก็บหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์และลายนิ้วมือแฝงเพื่อประกอบคดีรวมทั้งไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเพื่อที่จะติดตามเส้นทางการนำรถเข้ามาจอดรวมไปถึงเพื่อที่จะเชื่อมโยงไปถึงเส้นทางการหลบหนีและพื้นที่ซึ่งคาดว่านายแป้งเนี่ยเสี่ยแป้งเนี่ยนะฮะจะยังคงหลบซ่อนตัวอยู่ต่อไปครับ
และมีข้อมูลเมื่อวานนี้ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะนายวรินทร์อายุ 41 ปีและนายเอกลักษณ์อายุ 35 ปีทั้งสองคนนี้เป็นผู้คุมเรือนจำกลางนครศรีธรรมราชรับผิดชอบงานช่วงบ่ายจนถึงดึกทำหน้าที่ควบคุมตัวนายชวลิตที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชได้เข้ามอบตัวรับทราบข้อกล่าวหา เช่นเดียวกับนายวิรชัยอายุ 42 ปี เป็นผู้คุมที่รับผิดชอบผลัดเช้า แล้วก็เป็นคนที่ไขเปลี่ยนโซ่ตรวนที่พันธนาการข้อเท้าของนายชวลิต เข้ามอบตัวทั้ง 3 คนค่ะ ทั้ง 3 คนถูกตั้งข้อหาเป็นเจ้าพนักงาน ร่วมกันปฏิบัติ หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ และเป็นเจ้าพนักงานควบคุมดูแลผู้ที่ต้องคุมขัง ร่วมกันกระทำให้ผู้ที่อยู่ระหว่างคุมขัง หลุดพ้นจากการคุมขังไป ตำรวจใช้เวลากว่า 13 ชั่วโมงในการสอบปากคำค่ะ มีรายงานว่าทั้งหมดให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา เบื้องต้นเจ้าหน้าที่อนุญาตให้ประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวน วางหลักทรัพย์เงินสดคนละ 200,000 บาท และปล่อยตัวชั่วคราว ซึ่งจากนี้เจ้าหน้าที่จะนัดหมายสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งค่ะ